ครับสวัสดีพ่อพี่น้นองโบจุ๋ยุุคนเ้าถ่ายคลิปเลยเด้อมาบุหูเรื่องหูลาวพี่น้องถ้ามาแต่ทุระห้างอยู่บ้านน้ำผู้อักมาพี่น้นองเนาะมาแหวนน้ำเลนน้ำน้องซีบัดแขกคนเต็มอยู่หนึ่งว่าเขามาคอล้องซีบ่วพทางล่างก็เตรีมยมพี่น้องมาทำซีบ่ซีบ่เรื่องงูว่ะสันเอ,าอาเ้ายังบ่แล้บ่โบจุ๋ยเขาสิมาคล้องมาสิ กัวจิโทรมามึงมวยบ่โทรดอกวะมานั่งพี่เฮยอือบ้านได้สิแม่ขอเฮยมึงดอกบ่ได้เอาไปซ้าอยากได้เงินนว่าซั่นพี่น้องตากบ่อัจักสิมาเว้าเอาหยังเนาะตัวเองนกยังมาเว้าเอางัวนมันเงินเจ้าของัวเฮากเิดแลเฮากได้ผู้นน่ะกโลดคันบักใหญ่งามๆคันเป็นล้านอื เออกะคนละหมู uh ่บ้านนะพี่น้องเนาะันกเรามาันอยเอนั่นนั้นเาพนงอันนมากยิ่งไปมากกับพอดีอันเามหนมาธุระพี่น้องมาแต่บ้านนะพวกมาทุระอะไรมาเว มาไปเห็นอน,น้องซีมาผัดมาเห็นคนลงหลยคิดว่าข้ามาคอนนองซีกะพี่น้องน้องซีกะบอกว่าบอยากถ่ายเห็นลงเฟนลงไล่ยันมีเรื่องประจานกับโบเป็นประจานเนาะซีมันเข้ากับโบจักเรื่องเลา่ายังน้ำข้าเจ้าดอกข้าเจ้าว้าเอ,าเองแต่ว่าว่าบอ,อยากให้ย,ยอมเสียแล้วเนาะซีเนากะกับแบบเงินคำกับโบมีนะโบพื้นแม่นปะทำฟังหูเรื่องน้ำข้าเจ้าดอกอันพี่น้องนนองซีพยานเป็นเรื่องเป็นเล่ากันอีอกโบายังถ่ายลงเพจลงไล่ เดี๋ยวซาซุยิเราถ่ายไปไลคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะนังซีมาจะโทรหามันบ่ในเมื่อจังโทรขับไปทุละพี่น้องไปมาแบบปั๊บพอดีเลยบอกเลว่าต่างใจสิมาหานางสีห้องทุละขับไปทุละห้าอะไรพี่น้องบอกว่าแจ้งเก้อหนามึงไม่ใช่หนอมนะซีตูด เราไปห่อใช่ไหมเออทามดูพี่น้องเลยลายน,น,นี่คนกาซิปปลายพ่นพี่น้องน้องแม่น้องซีบ่ามาเนีย่ยนะพี่น้องามายจะหักแ้แกูอยากกินหนอนป กอนะไหมลายดีแล th <ể> ้วเนาะเจะต้องปลูกเป็นอะไรมันขึ้นโพนนะสิเนาะทั้งแท้นะมีแม่มันซองซ้ำอันหนึ่งห่าลูกมันคือลายแท้ลูกหน่อไม้หน้าแม่มันหนึ่งซองซาำอันหนึ่งถอดว่าลูกคันโอ้ด้วย ัสี่ังลางอยู่เนาะแม่ช่งสาอันหนึ่งขี้ตมไปปลูกเกปีอันนี้จังเป็นลายแท้เลยนะปลูกหาหกปีไปเนาะกว่างอะไรเราโอ้ วัดศิว์ออกตามตามันมีสองสองนอนพระปัดย์อยู่เขาอยู่ขยายไนี่จะเป็นคนฝั่งไทยบอกจะคือว่าเนี่ยนั่นโอ้คนจังหวดดัดใดอะนะคุณน้องบัวลำพูโอ้มาอยู่พีจักปีแล้วหปีอุ๊ยขอโทษเด้อเฮาทำไปเงาเลยเโดยเอ้ยหกปีแล้วตายเขาก็ว,ว่าอยูอ่เชียงวัาเราวแปลกแปลกน้องบัวลำพู ก็ยาน่ยเขบอกคือเล่าหรือมันคือบอกคือเฮานี่หมอเป็นบอกไม่ยอยห้องีเลยก็ยังมาเป็นอยู่ตำตัรวจเขาขอตรวจเขายุดรถหนี่เขาเขาบริหาขาบรนไทยอ๋อกบาดเขาเบ่งบัรอย่างนั้นนะมันเขาห้เส้นอยกับตัวหอยบริเฮียนอ๋ออย่างมาได้เขาหอยบริเฮียนโอเจ้าเขียนบมเป็นบมอตัวเล่าน่ะ ยนเปลี่ยนยูเมันนั่นสีออกเนี่ยบัดเวาขีดไปรดบัดคอยขีดไปแล้วมันมันคือคือตัวไถเยหราอเปอ๋อเนาะเบียบนะเบียบเบียบช่วยฮว้าที่โทษสามพันผู้เนี่ยเขายึดรถไถด้ป้าพนพนถานคอยคอยกระตุ้นแล้วก็เป็นคนบ้านใดอือคอยเร่ออยตื้นเพเรว่าน้องบัว เพราะว่าสิว่าน้องบัวลำพูเหรอขอเตื่นเพราะว่าน้องบัวเพราะว่าน้องบัวทาบอกขอเล้ยโอยเลยนี่อนู่นสมบูรณ์เออตำรวจจะทางไป็นปากซองนะเพราะว่าน้องบัวขอตื่นเนาะแต่มันบริลุทเขาว่าน้องบัวลำพูโดยโดยโอ้ยบริรูทแต่ว่าน้องบัวดีแล้วเพราะว่าน้องบัวทาบอกโอ้ยโหลดน่เล่เดียจะคารถน่ะแป้งเติมไปหันสามพันบาทผูกโอ้ยกระบัดจะเป็นสาด ไอละตื่นแบบีเงบือน่ออตื้นเขายโ่จะโบสันแบบมีพิรุษเขาแห่งเสียนั่นเจ้าอืมก็เรองว่าอไอย่งขีดออกก็ได้อืมอขีดมันมันออกเป็นตัวไทยเลยอยากหัวนะพี่เนาะเป็นฝาคนพ่อเพื่อนทหารลา ยังิาตลาดนคานานี่ยเออเออจะคือคนฟังนั่นแท้เปอนแเอยว่าโอ๊ยขนอยไปเฮ็ดเหยียดยุดไข่เรืงเลยเออขนาดคอยมากคอยยังทามเจ้าครั้งแรกได้คอยมานี่นะคอยยังครั้งแรกที่มากมันอยู่หกปีแล้ววสัน ใกผเดินเรื่องัวีแล้วอืมเะจตะกี้เที่ยวไปจำอยู่บัดพอเกิดโควิดหรือป่วยเลยอ๋ตัวอยู่สวรรค์เสียเจละมืนเสียเจรเจเก่าันออโองเงาที่กดอาเงินกับ่ได้โดยโดยโดที่กดองเงินเินทหารท่านเฮ็ดอยู่ี3อ้ยเกือบบวรดยนี่ก็มา่อทหารล่าแล ดเือก่นค่อยอย่างนันเ exactly ื่อยเางาจำพอเด้อลาจังปู่กันปูกกันเกษตรกรเป็นเป็นคนฝั่งนั่นนี่เองเนัหปนอปูเออหักกระปุกว่านะนะหักนอนนพผูฝนบอยู่เนาะขณะกกำลังปูกพี่น้องผม น้องบัวบอตำรวจยืนอ้อมเต็มอยู่บอกพาม้อะบ้านนี้ใช้บบบนี้สั่นก็เลยแล้วไงสายเป็นตายก็มันเรามากตอนนี้บอกกล้อจริงไปเลยทนอยยุ้ยน้องบัวคิดว่าสิรู้แล้วว่าน้องบัวล้องพูดแทนกเจ้า เขาเจากับว่อไปน้องบัวท um> um um> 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 um ่าบอกเลยอ้ก um ันจะไปน้องบัวรำพูจะกับหัวอยอยีบไดเอือคจับทั้งรถทั้งคนเลยอือแค่มันรถสต่รถครบ่มีใบกับี่บ่มีเลยต้องดงน่จะหลอดอยู่ังลอด่เอาไปทำมัน ย้ำฝนนี่ออกลายด้เนาะออกลายย้ำฝนหนึ่งละทาท้าบาทอืม้เจ้าผู้อดไ่อยากไปหาเจ้าก็มาซื้อซื้อเพชรก็ไม่ดองก็ไม่สมอืมตัวบาทเลยอืมาเอ้่ซื้อเอใช่ใ่กระสอบน่ยแบกจนไปก็ได้แล้วลอนึงอ่อื อันในโซล่าเซลล์อนี่พี่น้องไลต่ตลอดเ้าอยากได้แบบนี้นแห,นนะ <S <S หะละพี่นอ้องแต่ยังบ่มีปัญญาเห็ดมันเนาะขึ้นหายกับไรโหดเบิดงัวก็ตายพวงัวเงินกับจกน้องมดอะไรน้องพี่น้องมักถัว่วมาเจอพาา่อข่าน้องบวัวลำพูจากฝั่งไทยสดๆร้อนๆพี่น้องทางแรกได้คุยกับพ่อขาส่วนก้อนไม้ที่ความฝากมาจากฝั่งไทยมาสาั่งขอบคุณอยู่พี่น้องพี่น้องเนาะ กับบวหนึ่งบ่ฝฟันเนาะกับแคมบามาเวนองซีเหร่นบนึ่วันมาเจอโอ้ยตต่นเต้นนะพี่น้องได้คุยกับพี่น้องทางไทยน้องหัวลำพูพูบ่ดวหูได้ซิมึงลำหูยุหหูหโอหันหันหหันันหนหาง น้องเนี huh, two, God, yes. mm ่ยแล้วรับเป็นคนไทยนะว่าคิดกระเจ้าเนาะโอ้ยเป็นคยัขนาดเลยอือี่น้องเอ้ยกระท่อมยังซะี่น่ะกระท่อมันคิดงเมือบ้านอยบ่อ้าย อ๋อโดยอู film, ้ uh, ูลมันเศ้าไปไงมาไงผัวใละเมื่อเจาะเมื่อจอบเมื่อยามไหนก็มาปกน้พอมีโคอ้ดยตโอโดยโดยโดยติดโซลาเซลเออป่อนอันนี้ลงมันมีปุ่มนะบ่อนลงโต๊าถังกอกไวนะพี่น้องต้องใส่งบเนี่ยแลพี่น้องเป็นเฮ็ดได้ เราอยกากใส่อยู่ได้โซลาเซลล์นี่ขอปลูกต้นไม้ค่ะต้นไม้เป็นพุ่มละไมนะนะบอได้ปลูกอันน้ำไม้นาะปลูกเพราะได้แต่กินมาห่างยังบ่เป็นพี่น้องเลยบอได้ขาจาว่ากันอยู่หลุมบ่พี่น้องแต่ถ้าบอได้ไปของเกี่ยวได้พี่น้องเด้อาะว่ายันขาจาวอ,อ่านั่นน้าพี่น้องเนาะเฮ้ยยัง จะเจ้าบ่ากันเองนะพี่ ο, น้องเป็นเรื่องของเฮากันนะความพูดผู้พิทผู้ถือเฮากับบอจกักเด็กพี่น้องไหมมันเรื่องอันนี้เรื่องของธรรมชาติ์นะพี่น้องเกิดได้กับทุกคนนะสิเนาะแม่แม,ม่เกิดได้กับทุกคนอุบัติเหตุแหละแต่ว่าทีเป็นแหง้งเป็นคอยนะเฮ้ากับไปสัมผัสนะผู้บ่าวไทยเนาะผู้บ่าวพัวขาวลูกสามน้องซีพาบุกซวน เฮาบ่ฮ no, mai, ู <laughs> <laughs> And, that, more? Oh, more aire, ้ว uh, ่าเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยมาไปว่ามาจะเป็นคนบ้านใดจะคือเว้าแนวนั้นข่เป็นคนหนองบัวลพูอ้าวจังซั่นบ่โอ้าดีใจด้ได้เว้ากับอผู้าไทยว่าากับผู้บ่าวเนาะตเอิ้นก็อายแล้วก็สิประมาณอายุ40กว่าเนาะแต่เราก็เว้าดีนดีเนาะุเนาะเอิ้นเนาะิเนาะโอ้ยบ่อยากกินข้าวอยากบ่วงอ เบิดสั่งในตลาดดีบจากนั้นก็เจ้าพันจากได้เงินหมื่นหนึ่งสั่เกิดเรื่องกันนองซีโบว์โบเวียนวันโอ้ถูกตัวดแดงหักสามเป็นสาดน้ำงใหม่หนึ่นนงร้อยบาทพี่น้องไนดะ้หอ่อกเองมากินกับนองซีอยู่เพื่อนกับอนณาพี่น้องกัน ออกลายอยู่นะใหม่เลียงน้องพอที่แท็กว่าเชียใหม่ทำแม่แกงเนาะสิเข้อ,ขอแกะน้องม่ก็ได้พี่นอ้นนองด้วย้่ะอะไรได้พี่น้องด้ยพี่น้องเด้อยว้า,าลายเสียงค่ะเจ้าสอดมาพี่ผมณพ่อก็คลิปหนาพี่น้องจ้าสิกินแกงน้องม่ซะก,ก่อนจังซีไปทางใหม่หรือว่ากลับบ้านเราพี่น้องเนะาะมาได้มาห้าหน้องสีแต่เฮ้ยมึงคิดหอดก,กูอยู่สีสคิดทอดถึงแตะมืออันย่านเจ็ดเข,ข่าอยู่ทุกข์มันมือแต่มือกินนะพี่น้องมือกินกลางคืนนะมันบอกไปมัน่อยากไปอยู่มันว่า <c oughs> แต่กะนก็ให้เรื่องไร่ไร่ก็ให้เรื่องไล่ไร่ในครอบครัวน้องซีหรือว่าครอบครัวเฮากะพ้นผ่านไปโดยดีเพี่น้องนอกราวะงัวเฮากะโซ่อีกแล้วตัวที่สองพี่น้ององัวเถิกม,มือสาวในน้ำมอไปฉากระยาแต่บ่อามอผู้เก่าพี่น้องน้ำมอไปฉากระายาอยู่จกักสิหลอดบ่อหลอดพี่น้องจ้าก็ได้สนนงงิตายเป็นสามเถิกได้ก็ตายบมเป็นเอางัวกูตายนะสิมึงเห็นอยู่ในคลิปกูเอ้ามึงไปดเบิ่งคลิปกูติเบิ่งหามึง คลองลีปนาดีเพยงเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆขานทุกๆคอมเมนต์คำติชมพี่น้องจ้าสบายดี